ามข้อเป็นยังไงพ่อมแบบพี่ก้าวส้นยังไงคะสิบขตอนนี้ก็ยังสนุกอยูสนุกยังไงคะสนุกเพราะว่าต้องเรียน,นะคะ่นะใช่ใชไม่ลูกแมว่าวับใจไหมคุณแม่คอมเมนต์วยพรกับสมามเลยประทับใจค่คคะประทับใจค่ะ เข้าสู่วัยวาวุ่นแต่ยังไม่วาวุ<อ>่นยังไม่วา้าวาวุ่นยังฮะยังยังเออปีนี้พิเศษองไรพี่เอาไไม่จริงๆแล้วว่าจริงๆแล้วว่าคือคือเพื่อนๆของพี่เอกก็ชอบประจานพี่<อ>กันอยู่แล้วว่าเออเราอายุเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะเพื่อนในวงการบันเทิงคะ่ะนึกในใจว่าเอ๊ะปีนี้เรา50แล้วถ้าเกิดว่าเราให้เพื่อนแบบพูดถึงเราหรือจัดอะไรเงี้ยฉันเปิดตัวเองไปเลยดีกว่าก็เลยคิดว่าเออเราถ่ายแบบ คอนเทนต์ของเราดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแต่พอตอนคิดเนี่ยก็จะเป็นวันเกิดนาวาก่อนก็เลยถ่ายตอนของนาวาก่อนในเดือนพฤษภาใช่เขาเกิด21พฤษภาใช่ไหมคะก็เลยลงของน้องก่อนแล้วเราก็ถ่ายวันเดียวกันนะคะแล้วก็17บเจ็มิถุนาก็เลยลงต่อลงตั้งแต่เช้าเลยค่ะให้รู้ไปเลยค่ะห้าส่เขาใส่แววแบบเราเหรอครับโตความสวยอะไรเงี้ยได้แม่มาหมดนี้แม่สวยกว่าโอากไ้ยนาวาจริงมเฮ้ยจริงเหรอลูก แต่ว่ากรไม่แฟร์เดี๋ยี่สาตอนเนี้ยเออมองแรงแรงแรื่องของความสุขแตะได้ข้ายังไงยังไงล่ะอย่าปาดมือแม่คือตอนแตะสามสิบอ่ะก็รู้สึกว่าอุ๊ยทำไมฉันแก่จังเลยตอนนั้นได้รู้สึกทีนึงแต่พอเล่นไพ่นี่คือแบบซูเปอร์แก่เลยอ่ะแบบโอ้ไม่กอเดี๋ยวมันมันเลยครึ่งหนึ่งของชีวิตแล้วเนาะมันไม่ใช่ครึ่งแล้วมันห้าสิบแล้วอ่ะแต่ว่ามันก็มีความ แบบว่าความสนุกในชีวิตอีกแบบหนึ่งซึ่งเรามาชัวเวลาเรามองเห็นอะไรเราจะเห็นอย่างชัดเจนอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วเราก็โชคดีที่เรายังทางานอยู่ตรงนี้เราก็ได้ใช้ประสบการณ์ของเราที่ผ่านมาบวกกับนิวเจเนชั่นใหม่ความเด็กใหม่ๆแล้วก็มาความไม่ได้ผสมกันแล้วทางานมันก็เลยทําให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบยังแอดฮาร์ดยังสนุกกับการทํางานต่ออะไรอย่างงี้ค่ะแล้วความสุขภาพก็นมันคืว่าแอคทีฟไม่ผิดพลาใช่ไหมคือส,สุข คนออกออกำลังกายตลอดอยู่แล้วแต่ว่าพอ50ปุ๊บเราก็อาจจะต้องออกกำลังกายที่มันมีการกระดูกเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องกินอะไรบ้างคือ,อเราก็กลับมาตีเทนนิสอะไรพวกเนี้ยค่ะแบบใช้ใช้แบบกลับมาตีเทนนิสด้วยแล้วก็มีพลิลาทิสแล้วก็เวทเทรนนิง่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องอ,องอาหารก็เห็นเพื่อนแบบกินแบบอาหารดีใช่พอลงอันนั้นไปมันก็มีฟีดแบ็กว่าเออเราแบบทานยังไงอะไรอย่างเงี้ยมาอะไรย่างเงี้ยค่ะพอมีฟีดแบ็นี้เราก็เลยลองทำคลิปดูอแบเงี้ยเดี๋ยวจะมีอีกเรื่อยๆค่ะอ่านแล้ ล่าสุดอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดพยานปากเออเมดังเขาจีบเป็นจริงหรือเปล่าแม่คนจีบคนเกย์ประเดต่อคนอเมริกาเมื่อวานเหรอที่พี่ไปร่วมสองที่ล่าสุดเนี่ยที่วันนี้เหรอคือไม่มีอะไรคือคุณดียวแม่อย่าลุกแล้วมันดูเลือกแลกจริงเหรอขัดระเเขานั่ง ที่แล้วเพราะปีที่แล้วเราก็เลี้ยงด้วยกันเพราะ <corre è S 2> ว่าเกิดวันาดีกว <replied well. S 2> um ่าแมนด้าค่ะติมเจตวิทูนาแมนดาสามสิบสองอีซนห้าสิบก็เลี้ยงกันตั้งแต่ปีที่แล้วคืออายุสิบแปดก็คือมีแมนด้าได้เลยก็มีแมนด้าได้เลยก็เขาเขาไปจีบกันตั้งแต่ในงานจากแสนลุกลูดรุ่นพี่แกก็ไม่รู้สิ เชืยองแต่ปีที่แล้วแลวนะเพราะมันเกิดก็เรียงด้วยกันแบบนี้แล้วพี่เกดก็อยู่เราคือมนังคู่กัน,น,นตั้รกันตั้โต๊ะโต๊ะเป็นอย่างาน <S <S <อ>แล้วพอดีพี่มาก่อนแล้วเขาก็ตามตามกันมาเพื่อมองว่าคู่นี้นนนเป็นไปได้ไหมนี่จะเป็นแฟนกันต้องรอดูนะต้อ,องรอดูต้องรอดูอาวอ,อยู่ไไววม่วานเมื่อว<ม>านไม่ไม่รูเ่วานหลับหลับาน่อานบ้การอนที่พี่แะวนอย่าี่นว่าไม่รู้นาวารู้ผู้อื่น ไม่ไปถึงตัวพี่เองการพี่เอาแซวเขาอะเขาเป็นยังไงเขาเป็นเพื่อนแซวพี่ก็แมนด้าก็ประมาณหนึ่งพี่เกดก็มีมึงไม่หรอพี่เกดก็จะแบบว่าใส่พี่เกดอะเนาะเขาเกิดช่มวยเขาปกติพ่าพี่เกดเหนื่อยเน่ยจะเห็นชัดเลยนะว่าเหนือยะถึงแม้เขาจะดำแต่เห็นชัดนะไอ้สีเอาไปแล้วหลักเป็นแม่สื่ออะไรนะถึงแม้ว่าเขาจะมีสีผิวที่แบบแบบเรียกดำก็ได้เขาจะมีสีผิวเข้มนิดนึง ่แต่ว่าก็จะมีความระเรื่องของความแดงบนไปหน้านี่นึงเวลาพวกเราแซวพิเกตอ่ะก็ไปแม่สื่อไปไหนไปไหนก็ไหนแล้วไปแม่สื่อได้เลยไหมให้เขาไปสื่อกันเองดีกว่าเดี๋ยวเราแค่แบบว่าเวลาเรานัดทานข้าวกันเราก็จะแบบชวนข่าวแมตต์ต่อไปแต่พี่เขาเป็นแม่ยู่แล้วก็ผมิ่งเชียร์ใช่ไหม Welcome, Welcome to Star, to Star Society. Society.